สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำสลามกัน
เราทำสลามที่ไหนคะ
ที่อะไรก็ไม่รู้ ที่นี่
สลามวิว สลามวิว
โอเค เรามีเจ็ด texture นะพี่พลอยให้เด็กลองครบเจ็ด texture ก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกกันโอเคไหมคะ ได้หนึ่ง texture นะ อันนี้คือบิงซู texture เด็กๆลองหยิบขึ้นมาดู
หนูชอบสีชมพู
ได้สีแล้วเราไปเลือกที่หลังมา
ชอบสี
อันนี้คือบิงซู texture ลองยืดดูหนูเห็นเม็ดเม็ดไหมเห็นเม็ดเม็ดในนี้ไหมไม่
หนูไม่ชอบ
อ่าหนูไม่ชอบ
ชอบที่มันมีส่วนผสมแบบนี้หรอ
ชอบเม็ดเม็ด
ลองลองดูอย่างนี้ จะมีความวิงวิง
เยี่ย เอาบ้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 าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หนูชอบเล่น bubble ไหม
ชอบ แต่ว่าไม่ชอบอะไรที่มือ
ที่ไม่อ๋อที่มันทิ่ม
ใช
ไม่ชอบ
มือ่ได้
ชอบอย่างนี้
เดี๋ยวพี่พลอยแนะนำอันอื่นให้ได้อะลองทีละอันก่อนนะคะ
ไม่ชอบอะไรเลยแหม
อ่าต่อไป
นี่อันนี้ดี นี่อันนี้ดี
เจลลี่ใช่ อันนี้เขาคล้ายๆ clear ตัวนี้ลูก
เจลลี่
แต่เขาจะมี snow powder เข้ามาด้วยอ่ะลองยืดดูลองยืดดู อันนี้ทำ bubble ได้นะ แต่ทำได้นิดเดียว ต่อไปอันนี้
ชอ
เคยเล่นไหม
บชอบอยากได้อัน
เคยเล่นไหมคะ
อันนี้เป็นแบบไหนเรียก
นี้
อัน
ว่าอะไรคะ
ของพี่เขาจะหมดแหละ
Thick and Glossy ค่ะ ชื่อ texture เขาคือ Thick and Glossy เด็กๆเคยเล่นไหม texture นี้
เคยเล่นไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยหรอ พี่ว่าเด็กๆน่าจะเคยเล่นนะ อันนี้ทำ bubble ได้
อันที่บ้านไม่ใช่แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ลองยืดไหม
อ๋อ โอ
นี่ อันนี้คือ Thick and Glossy เห็นไหม้เราเอามาก้อนเล็ก ๆ แต่เรา นี่ อันนี้ทำ bubble แล้วก็มีเสียงป๊อปดีมาก ลอง
หนูชอบอันนี้
นี่เห็นไหมลองลองลองบีบดู
เฮ้ยมีเสียงด้วย
ลองบีบดู นี่
ชอบ
ใช่ อันนี้ทำ bubble ได้ดีที่สุดเลย
ชอบอันนี้
อ่ะ
วันนี้ก็ยืดนะ
นี่เอาทำทำอย่างนี้
ตอนนี้คือแบบสลามแบบสลามเลย
ใช่ อันนี้
อันนี้
อันนี้คือ glue ล้วนๆเลยลูก แล้วก็ใส่สีใส่ activator
เธอไม่รอฉันเลยหรือยังไง
อันนี้ทำ bubble ได้ดีเหมือนกัน แต่เขาจะนวดนานมากเลยนะ เด็กๆต้องใช้พลังเยอะนิดนึงเวลาทำ texture
อันนี้เรียกว่ากลูเหรอคะ
อันนี้คือ clear ค่ะ
เคลียร์เป็น
นี
ชอบเหรอ
่
ใสๆ
โอเค เดี๋ยวรอให้ครบเจ็ดอันก่อนไหมพี่พลอยจะให้เลือก
วิคลาว
จับให้ครบ
เฮ้ยหนูชอบค
ใช
ก่อน
ลาว
อัน่นี้
อันนี้
เฮ้ยคลาว
เป็นคลาว
cloud ค่ะ
พลังจะ
cloud เขาจะทำ bubble ไม่ได้นะคะ เด็กๆ แต่เขาจะเล่นเป็น spider web
แต่เขา
ใช
เป็นส่ ไป
เขาจะเล่น
จะยืด
เดอร์
spider web ใช่
ยืด
เวลาที่เราทำเสร็จใหม่ๆ ใช่ไหมเขาจะกางได้
ยา
ใช่
ว
เขาจะแบบมีความ
ตอนนี้ทั้งหมดหนูชอบอันนี้
Thick and Glossy กับ cloud เหรอ อ่ะเด็กๆค่ะแล้วอีกสอง texture นะที่เรายังไม่ได้จับมา ลองจับดู
อุ้ยปาก
รู้สึกไหมว่ามีอะไรนอกจาก glue ตอนที่จับครั้งแรก อันนี้พี่พลอยขอ spoil ว่ามันคืออะไรที่มันปั้นได้สักอย่างอะ
เพโด เอ้ย ดินเบา
ใช่ มันคือดินเบาผสม glue ลูก
ที่บ้านทำกับพี่ปิมไงที่บ้านตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า โอเคลูก ช่วยช่วยกัน นี่เวลายืดทำอย่างนี้ค่ะ ถ้าอยากให้ cloud ฟู
โอเค หนูเอา texture นี้แหละ
จริงเหรอ อันนี้ทำ bubble ได้แต่นิดเดียวนะคะ
มันได้ออกแรงใช่ไหมหนึ่งสองสามยืด
มันได้สีน้ำเงินแล้ว ว่าบุกีฟแม่
อือ
มันเย็นใช่
ได้ออกกำลังกายโอ้อันนี้คือไอซี่แบบเย็น
icy ก็เหมือนเย็นเหมือนน้ำ ใช
อันนี้ก็เย็น
่ ค่ะ
มันเลยเย็นไงเพราะว่ามันชื่อว่าไอซ์
icy
แล้วมันก็มีน้ำแข็ง
ใช่ ใช่ เก่งมากเขาเล่นน้ำแข็ง
ดีไหมปางชอบไหม
อันนี้เขาจะชอบเอาไปทำ slushy
หนูรู้แล้วหนูจะเอาอันไหน
ได้แล้วเหรอคะ ลองจับครบ texture แล้วอ่านหนูชอบอันไหน
อันนี้
จริงเหรอ อันนี้ butter
เออปางนี่มั่นคงมาก
Thick and Glossy
มั่นคงมาก
น้องปรางไม่เปลี่ยนใจเลยเหรอลูก
โบได้ยักจะหยิบอั ที่หนูอยากหนึ่ง
อะไรนะ
เย้
ตกลงชอบวันนี้
อ่า
ชอบอันนี้
หนูชอบนี่แหละค่ะซีอาเด็กๆมี wristband ใช่ไหมคะ คนละหนึ่งอัน เด็กๆเอา wristband สแกนข้างล่างค่ะ อ่าพี่พลอยช่วยได้ไหมขอโทษนะคะ
สแกน
อ่า มาแล้วอ่ะรอก่อนนะ เดี๋ยวให้น้องมาก่อน โอเค น้องปรางปรางเลือก Thick and Glossy ใช่ไหม อันนี้คือตัว Thick and Glossy นะคะ อันนี้คือตัว character ของหนูนะ ตอนนี้เขายังไม่มีสีพี่พลอยจะให้ปรางไปใส่สีให้เขาโอเคไหมอ่ะ
ไปใส่สีให้เขาก่อน
น้องปรางมาตรงนี้ลูกนี้สแกนก่อน อ่า 여기에서 보면 하나씩 여기 사람들 อ่ะยกแขนมาลูกยกแขนอ่า
ระหว่างทาง
นี่มาแล้ว
พี่มิมก็ขอเล่นก่อน
ต่อไปหนูลองจิ้มสีค่ะ หนูอยากให้สลามเป็นสีอะไรคะลูกมา
สีอะไรดีครับปัง
โอเคได้ อ่ะลองสแกนก่อนแล้วหนู
ชอบสีเหลืองเหรอปิมอ่าอันนั้นตัวปะอันนั้นตัวปิมไหนปิม
ใช่ของ
พุงอ้วนนะ
หลบหน่อย ปิมหลบหน่อย
พุงอ้วนนะ
อันนั้นของปิมปางเอาสีอะไรดีคะ การเลือกสีนี่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอปาง
ต้องช้าๆ
มันซีเรียสเลยใช่ไหม
มันจะยืดประมาณ
สีชมพู
เลือกสีนี่ยากยากนะ
สีชมพูแล้วเหรอคะโอเค
สีชมพูโอเค
เขาจะได้มาเปิดเปลี่ยนสีตรงนี้
อ๋อนั่น น้องฟางเป็นสีชมพ
อ่าเขาได้สีแล้ว
ู
อ่าใช่อ่ะต่อไปน้องปรางลูกปรางมาลอง test กลิ่นก่อนพี่พลอยมียี่สิบกลิ่นให้หนู ลองดมว่าหนูอยากให้สลามเป็นกลิ่นอะไร
โหมีกลิ่นด้วยแม้แต่กลิ่นก็มี
Orange
อ่า มีสีส้ม อ่ะไปดมกลิ่นดมกลิ่นไป
มียี่สิบ
coconut เหรอ
Coconut
อ่า coconut อันนี้อะไรนะ ส้ม ช็อกโกแลต วานิลาวานิลา ขอดมหน่อย
ไม่นะ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ค่อยชอบกิน
กลิ่นอะไรนะเมื่อกี้ นมเหรออ่ากลิ่นนม ไหนอันนั้นอะไร อะไรอ่ะ มิ้วกลิ่นนมเหมือนกัน
ต่อไปลองไปลอง test เปิดฝาตรงนี้ได้นะคะ
โอ้เต็มเลย มีกลิ่นเยอะมาก grape แอปเปิลสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้โห เป็นไงบ้าง grape กับสตรอเบอรี่แบบเขา
สตรอเบอ
popular มากเลย
ใช่ไหม
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เริ่มอ่อนๆ
กาแฟป้างมีกลิ่นกาแฟด้วย
เริ่มอ่อนแล้วเหรอคะ เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
สดชื่นไหมคะ
หอม
น้องปอนต้องสแกนตรงนี้ค่ะให้มีเสียงแล้วเอาอันนี้มาสแกน
กลิ่นอะไรเข้ารอบปิม นะ
อ่ารอดูตัวหนู อันนี้ตัวหนูถูกไหม
จมู กจมูก
ใช่ไหมของ
ป
กินพังเลยแม่
ปรางใช่ไหม
ราง
ดมเยอะ
อ่ะปรางเอานี้สแกนลูก น้องปรางสแกนนี่อ่า ให้มีเสียงเหมือนฉีดน้ำหอมนะนี่มาแล้ว รอดูรอดู
โอ้ banana ของจริงเลยแม่
ว่าเขาจะมีอะไร เห็นบลูเบอรี่ไหมที่อยู่รอบๆตัวหนู อ่า นี่หนูเลือกบลูเบอรี่ โอเคได้แหละ เดี๋ยวรอของพี่ปริม
โอเค อ่ะ ของปิมเป็นไรคะ โอ้สามวันผ่านไปละ
มีถูกใจไหมคะพี่ปริม
สามวันผ่านไปละ ยายปิมไม่เลือกเยอะ
อ่ะ
กินมะนาวโอเค
โอเคระวังนะลูก
ฟางเดี๋ยวไปทำไง เดี๋ยวไปทำไปเลือกอะไรต่อนะคะ
นี่ ปัก เลือกฟีโน่
ไป โอ้ย
ได้ค่อยๆดูค่อยๆดู
โอ้โห
น่ารักจังเลยอ่ะ
คุณบอกอย่าง
ขอซูมใกล้ๆหน่อย
คุณบอกคือต้องกด ไม่อันนี้คือ
โอ้ย
อันนี้คือไม่ได้ตามเลขที่ชอบนะ คืออันนี้คือที่ชอบที่สุด สิบเก้ากับสิบไม่อยากได้ท็อปปิ้ง
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบให้มันแบบมีอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ไม่อยาก mix เหรอคะ จริงเหรอคะแต่เอาแยกกลับบ้านได้นะ เอาใส่ถุงกลับบ้านได้ลูก
เอากลับบ้านดีกว่าเอากลับบ้าน
เอาใส่ถุงได้ เดี๋ยวพี่พาใส่ซิปล็อกให้
แยกกลับบ้าน
เอาไปใส่ในถ้วยอันนั้นราวกัน
ไหมคะ
ได
อ่ะ อันนี้อย่างละหนึ่งลูกหยิบเลย
้ อย่างละหนึ่งอ้าว
ทั้งหมดหนึ่ง everything
ใช่
เออ
อ่ะ เอานี้ก่อนลูกเอา
everything one
tray ก่อน
เอา
tray spatula ใช่ tray วางไว้ให้พี่
ใช่
กี่อันล่ะ
หน่อยอย่างละหนึ่ง
อันเดียว
โอ้ยยูจะเอาไปกี่อันล่ะ
ค่ะ
จะทำสลามกี่อัน
อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยๆหยิบทีละอันมาเอาเอาเอาชามสแตนเลสด้วย
อ่า ชามครับด้วยค่ะ มาค่ะ น้องปริมสแกน
อ่ะพี่ปิมเหมือนกันเป๊ะเลย โอเค
อ่ามาให้พี่พลอยเลย
อ่ะโอเคอ่ะถือไปนั่งนั่งไปนั่งโต๊ะ
เราทำนี้อยากได้กินเหม็นมาก
มันชอบมัน อันนี้ออเดอร์ของหนูลูก
ตามออเดอร์ ไปนั่งที่โต๊ะกัน
โอเค ใช่หนูมีดินเบาด้วย
มันมีเบี้ยวมาก
เอา โอเคเข้าแล้วใช่ไหม
เบี้ยวมาก
กองเดียวมากลูกบอก โอเคยัง
อ่ะ น้องปรางชอบสีเข้มหรือสีอ่อน
โอเค
สีอ่อนใช่ไหมลูก
เอาสีเหมือนกันนั่นเลย เด็ดๆหยดเจแล้ว
เลยนะ อ่าใช่หนึ่งหยดเหมือนกันให้พี่ใส่ให้เลยเหรอ
ได้แล้วเหรอสีชมพูแค่นี้เหรอ
สีตอนเราจบได้ไหม
ได้แต่หนูต้องนวดเยอะนิดนึงอ่ะ
อันนี้
เอา
โอเคไหม
ต้อง
ชมพูแค่นี้เหรอ
อันนี้ใส่ที่หลัง ใครเลือกกลิ่นบลูเบอร์รี่คะ
มา
โอเคปรางใส่กลิ่นบลูเบอร์รี่สี่หยดลูกสี่หยดนะอ่ะ
เลมอน
สี่หยดบลูเบอร์รี่สี่หยด
lime ใครเลือก lime โอเค
หนึ่ง
อ่ะใส่กลิ่นสี่หยดลูก
สองสอง สอง
สี่โอเคแล้วมิกแล้วหนูลองดูว่ากลิ่นหนูหอมไหม
สี่หยดเหรอคะ
สี่ค่ะสี่
หนึ่ง
ใช้สองมือบีบได้นะ
หนูก็ใช้สอง
หนึ่งสองสามโอ้โหหยดใหญ่เลย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 
หยดใหญ่เลย หอมแน่
อ๋อ
ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหมคะ
กิน
อยากเพิ่มอีกไหมน้องปรางอยากเพิ่มอีกไหมลูกอ่ะสองหยด
กินยังสลาม
อืมของยายพิมพ์
สองหยด
อยู่
กลิ่น
กลิ่น
พุ่งมาก
อยากเพิ่มสีเหรอลูก
มันฮอน
อืมได้กลิ่นละ
โอเคขึ้นหรือยังคะ
ของหนูหอมกว่าของปลา
ได้กลิ่นละ
หอมคนละแบบอะ
อย่าอย่าลืมคนมา ต่อไปของน้องปรางลูกปรางน้องปรางบีบ activator นะลูกให้ถึงเส้นสีแดงบีเกอร์นี้เห็นไหมคะอ่ะใช้สองมือบีบ activator ใช่ อ่ะน้องปริมเทน้ำให้ถึงบีเกอร์เส้นสีน้ำเงินลูก อ่าโอเคค่ะ แล้วเท activator นะคะ ใส่ในคนเลย
พอดีเลย
ไหนพี่ดูซิโอ้โหเก่งมาก แล้วก็เทใส่ในนี้ค่ะ
พอดีแบบพอดีเลย
อ่ะเด็กๆ mix ค่ะ ไม่มี slime ให้ได้แบบนี้เลย
เล่น เล่นดินอยู่ข้างบ้านอ่ะ รุ่นแม่อ่ะลูก
ต้องมีลูกแก้ว
โอ้ยเด็กรุ่นนี้มีอะไรให้เล่นเยอะมาก
อ่า เด็กๆคน คนให้น้ำหายไปนะลูก
อ้าวคนจนกว่าน้ำจะหายไปค่ะ
คนให้ความเป็นน้ำหายไปก่อน
อ๋อพี่ปิมใส่น้ำ
บีบให้ถึงเส้นสีแดงนะลูก อ่ะคนอีกค่ะคนให้เหนียวๆที่สุดเลยน้องฟางค่ะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสลามติดมือปกตินะ
ก็คือถือว่า
ค่อยล้างลูก
คะเขาเป็นกาวค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานวดให้หายติดมือได้เรานวดให้หายติดมือได้
พอดี
นะอ่ะแล้วก็เทค่ะ หนูคนหน่อยลูกคนให้เนื้อสลามให้เนื้อกาวแตกเลย
Activator โอ้โห มันเหนียวมากเลย
ใช่ มันจับตัวแล้วใช่ไหมแต่เมื่อที่เมื่อกี้เป็นกาวเหลวๆใช่ไหมคะตอนนี้ จับตัวเป็นก้อนเก่งมากลูก
อ้าวคนไ
โอ้โห
เออระวังมันกระเด็น
ปโอ้โห
ระวังหมดแรงก่อนนะเรา
นะ
ตั้งใจมาก
ต้องนวดด้วยนะ
โอ้โห คนนี้
เอาบอกโอ้โห เราต้องนี่
คนนี้เขาเต็มที่กับชีวิตมาก
เต็มที่มากอ่ะลูกอ่าระวังนะลูกระวังโดนหน้านะ
อ่ะ อ่ะปาง
พลังจับได้ไหม
บางคนเป็นวงกลมลูก
ไม่
อ่า
เหมือนเหมือนดินอะ
น้องปางลูก
ดินเบาเลย
น้องปางคนแบบนี้เลยคนเป็นวงกลมเหมือนทำ
ก็มันคือดินเบา
ปางเมื่อยอะเดเธอ
ขนมเลย
เธอทำแล้วเธอก็ใช้แรงเยอะ
อ่ะ น้องปิมใส่ในนี้ลูกให้หมดเลย แล้ว mix ลูก แล้วเด็กๆตักสไลม์ลงบนโต๊ะได้เลยค่ะ
แบบนี้ก็ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะใช่
แบบนี้
เริ่มจากตัวเป็นก้อน
พี่ของหนูยังไม่ได้เลย
ได้แล้วค่ะเป็นก้อนแล้ว
ลงบนโต๊ะเลยนะ
เอาลงลูกอันนี้ก็ได้
อืมนวดขยำขยำกดกดลงไปเลย
เออเต็มที่กับชีวิต
ปกติหนูเล่นเยอะไหมคะที่บ้าน
เล่นค่
เล่นเยอะอ่ะ
เล่นค่ะแต่พ่อ
ะ
มือค่ะอ่ะ
ด่านะ
แต่พ่อไม่ให้เล่นค่ะอ่ะจับอันนี้
ระวังนวด ตัวติดใช่ไหมคะโอเคจะเป็น
จับ พ
ทำไม
น้องเก่ง
ูดพูดพูดพูด
มันไม่เหมือนแบบนั้นเลยอะ
ต้องนวด
พี่โตะพี่ไม่ได้
ไม่เหมือน
นับ
แล้ว
กันลูกของเรากับของพี่ไม่เหมือนกัน
นับหนึ่งถึงหนึ่งพันลูกได้เลย
ฮะ
นับหนึ่งถึงหนึ่งพัน
ไม่ทำไมถึง
เราต้องนวดจนกว่าจะ
หนึ่งค่ะ
ใช่
ไม่
เหมือน
คุณพระ
เดี๋ยวเหมือนลูกเดี๋ยวเหมือนหนูนับหนึ่งถึงหนึ่งพันให้พี่
ก็ต้องนวดจนกว่าจะเหมือน
หนึ่งพัน
ใช่หนึ่งพันแล้วเหมือนเลย
นับไม่
ร้องไห้ไหมเอานับหนึ่งสองสามเร็ว
ใช่นวดนวดกดอย่างนี้เด็กๆเด็กๆกดอย่างนี้ลูกกดอย่างนี้
ปวดแขน
ใช่
สู้ๆ
ใช้มือกดค่ะใช้มือกด
โหดูหน้ายายปางอ่ะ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 สู้ๆปางเพื่อความ
อ่า นี
สนุกสนานเอออ่ะโกรธใครก็ทุบไปลูกอ่ะ
่ระวังนะลูกระวังติดนะอ่ะกดแบบพี่แบบแบบพี่ปิมเลยลูก
เอากดเหมือนพี่ปิมสามวันผ่านไป
ต้องทำให้เนื้อเนียนๆนะคะหนึ่งพันหรือยังคะนับหรือยังหนึ่งพันหรือยัง
ไม่มามีพูด
ยังเลยค่ะเพิ่งยี่สิบ
ไม่แค่ร้อย
ห้าร้อยโหจริง
อ๋อร้อนแล้วเหรอโอเค
หนูต้องเพิ่มอะไรอีก
เหรอห้าร้อยเลยเหรอ
ไม่ร้อยหนึ่ง
ไหม
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เป็นลูกค้า
พี่หนึ่งร้อยไม่ใช่ห้าร้อย
หนึ่งร้อยโอเค
อีกนานอะบอกเลยอีกนาน
ไหนพี่พลอยขอเช็ค
ยืดแล้วก็พับ
น้องฟ้าทำอย่างนี้ พี่พลอยขอยี่สิบครั้ง
อ่ายืดไปยี่สิบครั้งปิมยี่สิบรอบทำเหมือนเวลาที่พี่ทำ
ยืดพับยืดพับยี่สิบรอบอ่ะ ให้ครบยี่สิบ
เหมือนที่พี่ทำบะหมี่ให้เรากิน
สาม
ใช
อะปิม่ พับพับแล้วก็ดึง
อ่ายี่สิบรอบนะยี่สิบครับ
เหมือนที่ทำบะหมี่แล้วก็หมุนหมุนใช่ปะอ้าว
มันไหตี้เหลา
ใช่ไหนที่เหลา
มันไหตี้เหลาใช่
แม่ดิ
ใช่เลยมันไหนที่เหลาเอายืดไปเอ
พับช้าๆนะเด็กๆ
อ
ไม่อยากให้สลับขาดเราก็หยิบพอดึงขึ้นเยอะแล้วมันดึงง่ายขึ้นไหมเก่งมาก
มันดูนิ่มขึ้นแล้วนะปิมมันดูฟูขึ้นแล้วนะของยูอะ
นี่เห็นไหมอ้าวช้าๆลูกช้าๆเบาๆมิกใหม่มิกใหม่
แบบ
มัมมีพูดอ่ะ
ได้
เออไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
พอดึงเยอะๆเรารู้สึกว่าดึงง่ายขึ้นไหมคะน้องปังง่ายขึ้นไหม
พี่พลอยไม่ได้พูดแม่เบส
ง่ายขึ้นไหมปัง
เฮ้ยมันมีคนติดข้างหลังอ่ะแม่ใครอ่ะเนี่ยเสื้อดำอ่ะ
เส้นเริ่มมาไหม
ใครไม่รู้
สิบ
เขาชื่อว่าแปด
แม่
สิบเอ็ด
ฮะ
เขาชื่อว่ามิกกี้เมาส์
ปางครบแล้วเหรอยี่สิบ
สอง
อย่า
กี่รอบแล้วลูกกี่รอบแล้ว
อ่ะ
สิบสาม
ชน ชนกันค่ะ
หก
อืมยี่สิบนะเตรียมยี่สิบแล้วขอเช็คนะคะได้
สิบสามแล้ว เอ้ย
เจ็ด
ใครอ่ะเขามาเดินอยู่ได้
ให้ครบยี่สิบนะ
แปด
อ่า
สิบห้า
โอ้โหยืด
สิบหกเจ็ดสิบ
ข้างหลังเยอะนะลูกนี่ สิบแล้วนะ ครึ่งทางแล้วพี่ปิมได้เท่าไหร่แล้วลูก
อ่ะมา
สิบ
อ่ะปาง
เอ็ด
สิบเจ็ดอ่ามา
มาอ่ะปางยืดปางยืด
สิบสอง
อ่า
สิบแปด ช่วยกัน
อ่ายืดง่ายขึ้นไหม
อ่ะ มันติดมือแม่
ง่ายขึ้นไหมคะน้องปิม
เก้า
นี่
โว้
มาไหนพี่พาขอเช็คสลาม
มา ชนกันเร็ว
ว้าว
เอาพี่พาได้ bubble ด้วย
เจ๋งไอ้ของพี่พิมพ์เป็นอย่างเงี้ย
เป็น bubble ลองใหม่ไหมอ่ะมาเบาๆนะ
สิบสี่
ช้าๆนะลูกช้าๆ
อุ้ย
เอา bubble ไหม bubble ไหมอ่ะ มาหนึ่งสองสามอ่ะ ลงลูกโอ้ใหญ่มาก
โอ้ เจ๋งอ่ะ
ว้าวใหญ่มากโอ้เอ้ายังไม่แตก
มีสองอัน
นี
กา
ของ
่อ่ะ
สิบ
ปางก็ทำได้
แล้วก็ tap tap ลูกยี่สิบหรือยังนะ มีคนยี่สิบหรือยัง มาน้องปางเช็คเส้นก่อนลูก
อ้าวน้องปางสิ
จับมือแบบจับทำมือแบบนี้ลูก
ปางจับเหมือนพี่พิมพ์
อยาก
เบาๆลูกช้าๆเบาๆค่อยๆยืด อ่า
อยากนี้
ยังขึ้นนิดนึงอยู่นะ นี่ไงลูก
ก็จะ
เฮ้ย ของปางก็ใหญ่อยู่นะปาง
ได้อยู่นะ นี่ เราต้องลอง bubble ไหม
ลองไหม
หนึ่งสองสามอ่ะลง
ปุ๊บ
นี่ผมเมื่อกี้เขามีรอยขาด
ของหนูทำง่ายกว่า
ได้อยู่แต่มันขาดนิดนึง เดี๋ยวถ้าทำใหม่ได้ลูกทำใหม่ได้
ได้ อ่ะหนูขยำขยำก่อนมันมีเสียงด้วย เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมลูก
โอ้โห เสียง
อ่า เบาๆเบาๆลูกอ่าช้าๆยืดง่ายขึ้นไหมคะ ง่ายขึ้นไหม
ขอไปลองแกะกล่องกันนี่นะ
อ่ามา หนึ่งสองอ่าหนึ่งสองสามลงลูก
ลง มันจะเจอเหมือนกัน เนี่ย
วู้ฮู้
ค่อยๆเก็บตรงข้าง
หนูคิดว่าต้องผสมอะไรอีกนะ
ๆ แตกแล้ว
โอ้น้ำน่ารักน่ารักเต็มเลย
อุ้ยน้ำแข็ง
โอ้ยเตอมีตัวพีด้วยนะ ตัวพีมีโบด้วยน่ารักมาก เอาไว้ทำอะไรถามพี่ซิแม่ก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไว้ตกแต่งสลามค่ะลูกเอาจะมิดก็ได้ หรือจะวางข้างบนก็ได้
หมีน่ารักมากหมี
เมียว
เอาแม่บอกน่ารัก ลูกบอกไม่เอา เขามีของน่ารักน่ารักเยอะมาก ก็คือของหลอกหลอกเด็ก ๆ แล้วก็หลอกพ่อแม่ให้เสียตังค์ด้วยนะคะทุกคน มันน่ารักแล้วยังอยากเล่นเองเลยอ่ะ อุ้ย
น้องปราง
ทำไมรุ่นเราไม่มีอะไรให้เล่นอย่างนี้
รุ่นเราก็จะประหยัดตังค์พ่อแม่นิดนึง โอ้โห
เอาแค่นี้ใช่ไหม
พี่นวดแป๊บเดียวได้ขนาดนี้เลย
โอ้โห
แค่นี้เนี่ยอ่าโอ้หนูทำมาว่าได้มาเหรอโอ้ยติดแล้วไม่เป็นไร
ขอนวดหน่อย ขอเล่นบ้าง ขอนวดหน่อย
นี่เดี๋ยวพาเล่นกับพัดลมเดี๋ยวพาเล่นกับพัดลม
นะ ขอเล่นมั่งปางแม่ช่วยปาง ขอเล่นด้วยดิ ปางมาเร็ว ขอนวดหน่อย ปางโอ้ยขอนวดก็ไม่ให้ด้วย
คน
วางอยู่ใน
กว่าจะได้อันหนึงก็นานอยู่นะ
นี้
เด็กๆเอาแรงจากไหนมาจ๊ะ
ได้ยิน
เด็กเอาแรงจากไหนมาจ๊ะลูก
เรื่องที่
พ่อหนูออกกำลังกายแล้วนะวันนี้
สามของ
วันนี้หนูได้ทำการออกกำลังกายแล้ว
บอกพี่เบสเลย
ดูพี่ปิมดูพี่ปิมดูพี่ปิม
แยกมือแยกมือ อ่ะรอรอ
อุ้ย
รอนะระวังผม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะนี่อ่ะ mix ใหม่อีกรอบ
เอาใหม่
mix อีกรอบ mix อีกรอบ
แต่ดี
mix ให้ฟองอากาศหายไปก่อนนะ ของหนูได้แล้วน้องปรางรอไหม
ฟังเร็ว
มาพี่พลอยขอเช็คสลามปางก่อน ไม่เอาหัวเข้ามานะลูกเดี๋ยวโดนผมนะคะฟังนะ
เปมาดูนี่แล้ว
ปรางลองจับลูก
เปมาดูนี่แล้ว มาดูแล้ว
เป็น
ดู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 
อ่ะ
นี้
ที่ทางงหน่อย
น้องบอลจับลูก
วิน
อ่า แยก แยกมือออกก่อน อ่า ขยับมือเข้ามาหาพี่พลอยนิดนึงลูก ขยับเข้ามานิดนึง อ่า ยกแขนขึ้นนิดนึงค่ะ อ่ารอรอรอนะ รอ ใช่ รอให้เขาขึ้น ยกแขนขึ้นนิดนึงลูก ยกแขนขึ้นอีก
มาเอาหัวออกมา
โอ้ใหญ่มาก
ไป
โอ้
อ่าแล้วขยับ
ใหญ่ไหมเปรม
ว้าวหนูชอบบับเบิ้ล
ใหญ่เนอะ ตาพี่ปิม
อีกรอบนะ อีกรอบแต่เมื่อกี้แม่ไม่ทัน
อยากทำอีกรอบเหรอ
ขยับเข้ามาหาพี่พลอย
ถ่าย
ถ่ายแล้วเมื่อกี้แม่ถ่าย
รอรอนะ ยกแขนขึ้นนิดนึงลูก อ่ารอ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 
เป็นชอบนะของพี่ปางโอ้ย
โอ้ ปังจับเร็ว
ได้อ่ะ
ของน้องปรางด้วย
ได้อ่ะจับจับ
พี่ยืมไปยืมไป
ช้าๆ ลูก
อ่ะยกแขนลูกเด็กๆยกแขนอ่า
โอ้
อู้คอแตก
เสร็จแล้ว
เขียนชื่อแล้วนะแต่ลืม
เสร็จแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
นี่
ที่จริงแล้วนูทับตัว S ไป
ไม่เป็นไร นี่จริง ๆ ใครอยากทำสไลม์ก็มีให้ทำหลายแบบเลยนะ แล้วพี่เขาบอกด้วยว่า
เยอะ
ถ้าเกิดมันเริ่มเหลวมีน้ำยาตัว activator ค่อยๆ
ใช่
หยดให้มันกลับมาแน่นขึ้น
ให้มันแน่นนิดนึง
ใช
และไม่เพียงแค่นั้นถ้าสไลม์พังพี่เขาบอกเอากลับมาได้เขาซ่อม
่
อ่
ให้
ใช่ เดี๋ยวจะให้น้องๆทำเองแต่ว่าจะมีพี่แนะนำ
า
อ่า
ให้ว่าทำยังไง
เยี่ยมเลย
เฉียบ
ไม่เปิดอย่างนี้
ไหนปิมขอดูของปิมหน่อยเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ไหนดูไหนยกยกข้างๆให้ดูด้วยค่ะ ชื่อปริม โอเค
อ๋อของหนูเหรอลูก หนูได้ พี่เขาให้เหรอคะ โอ้โห ได้ได้ถูก
พี่ปางให้ใจดีมาก โอเค bye bye สวัสดีขอบคุณพี่ค่ะ
อ่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
สวัสขอบคุณพี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะล้างมือด้วยนะลูกจะไป
ขอบคุณพี่พอก่อนอ่า
เอาใจได้ไหม
กินข้าวต่อ
พ่อถือให้ล้างมือ
ชอบไหม ชอบไหม
ล้างมือก่อนค่ะ
ชอบ
สนุกไหมคะ
รถไฟกัน
มาเล่นอีกไหม มาเล่นอีกไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บาย
บ๊ายบาย บายบุย